สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เรามาต่อเรื่องของวอของเรานะครับ Save Rhino ก็คือ
ค่ะ มาแล้ววันดิฉัน
วัน แรดโลกนะฮะ
อ๋อ
วันนี้เขาบอกว่าตอนนี้มีข้อมูลนะครับ
ค่ะ
จากเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
มูลนิธินะฮะมูลนิธิแรดอินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะ
อืม
ก็คือมูลนิธินานาชาติของของแรดนี่แหละเขามีการระบุนะครับว่าตอนนี้แรดทั่วโลกนะครับ
อ่ะว่าค่ะ
มีเหลืออยู่เพียงแค่ สองหมื่นหกพันสามร้อย ตัวเท่านั้น
เท่านั้นอืม
หลังจากก่อนหน้านี้เคยมีอยู่มากกว่า สามหมื่น ตัวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับ
น้อย
ประชากรโลกทั้งหมดนะ
ใช
ครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าถือว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วก็ถูกล่ามากโดยมนุษย์ด้วยนะ
่ ค่ะ ค่ะ เขาเอานอแรดอะ
ครับ
อย่างที่เราเห็นภาพเมื่อตอนต้นเนาะโอ้
ครับ ด้วยเหตุนี้ก็เลยมีเขาเรียกว่าเกิดการจัดงานวันแรดโลกขึ้นมาครับ
ค่ะ
โดยกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลนะครับ หรือ
ค่ะ
World Wide Fund for Nature หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นะฮะ
อืมแรดเนี่ยมีห้าสายพันธุ์คุณก้องเนี่ยก็พอคุณก้อง
ครับ
search หาก็เลยช่วยกันดูข้อมูล
ครับ
แล้ววันนี้มีที่สวนสัตว์นะในเมืองไทยนะ
อ่าใช่ครับ
เขาได้ลูกแรดใหม่ด้วยเออแต่เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะได้จากสกู๊ปก่อนค่ะ
ครับ
ยี่สิบสอง กันยายนของทุกปีเป็นวันอนุรักษ์แรดโลก การจัดตั้งวันแรดโลกยังเป็นอีกหนึ่งหนทางเพิ่มความตระหนักถึงการลดจำนวนลงของประชากรแรดทั่วโลก จนเกือบจะกลายมาเป็นสัตว์สูญพันธุ์ในปัจจุบัน ด้วยการร่วมรณรงค์ต่อต้านการล่าเอานอแรด และตระหนักถึงความสำคัญของประชากรแรดที่กำลังลดจำนวนลงอย่างน่าเป็นห่วง ปัจจุบันแรดชวาและกระซู่มีสถานภาพสูญพันธุ์ไปจากเมืองไทยแล้วแต่ยังคงอยู่ในบัญชีสัตว์ป่าสงวน และได้รับความคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะต้องการคุ้มครองซาก หนัง นอ และผลิตภัณฑ์จากซากของสัตว์ทั้งสองชนิด วันแรดโลกถือกำเนิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลหรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ แห่งแอฟริกาใต้ เพื่อเป็นการให้ความสำคัญกับแรดทั้งห้าสายพันธุ์ได้แก่แรดขาว แรดดำ แรดอินเดีย แรดชวา และกระซู่ จนสามารถเกิดเป็นวันแรดโลกได้สำเร็จ กลายเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกและองค์กรต่างๆ ทั้งนี้ แรดเป็นสัตว์อยู่ในไฟลัมสัตว์ที่มีแกนสันหลัง ชั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ถือว่าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ อาจเรียกได้ว่าเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดรองจากช้างก็ว่าได้เพราะแรดอาจมีขนาดยาวได้ถึง สามจุดหก ถึง ห้า เมตร ความสูงของไหล่ หนึ่งจุดหก ถึง สอง เมตร น้ำหนักอาจมากถึง สามจุดหก ตัน แรดมีหนังที่หนามาก ในบางชนิดอาจเห็นเป็นชั้นคล้ายเกราะ และมีลักษณะเด่นที่สุดคือนอ ซึ่งใช้เป็นอาวุธในการพุ่งชนป้องกันตัว แต่แท้ที่จริงแล้ว นอของแรดนับว่าเป็นเขาอย่างหนึ่ง แต่เป็นเขาที่ไม่มีกระดูกเป็นแกนกลาง นอแรดทำมาจากเคราติน ซึ่งเป็นโปรตีนที่เป็นส่วนประกอบหลักของขน ผม และเล็บ โดยนอแรดไม่ได้เกิดจากขนที่รวมตัวกันอย่างหนาแน่นตามที่เข้าใจผิดกัน นอแรดอาจยาวได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร และแรดโดยทั่วไปจะมีนอสองนอ แต่บางชนิดจะมีเพียงนอเดียว แรดเป็นสัตว์ที่ไม่มีต่อมเหงื่อ ดังนั้นจึงชอบนอนแช่โคลนหรือแช่ปลัก เหมือนหมูหรือสัตว์ชนิดอื่นๆ เพื่อดับความร้อนและไล่แมลงที่มารบกวน พวกมันหากินในเวลากลางคืน กลางวันนอนพักผ่อน ซึ่งอาจนอนหลับในท่ายืนก็ได้ สายตาของมันแย่มาก แต่มีประสาทรับกลิ่นและประสาทหูดีเยี่ยม จึงเป็นสัตว์ที่มีนิสัยฉุนเฉียวง่าย โกรธง่าย ประกอบกับขนาดลำตัวที่ใหญ่ จึงไม่ค่อยมีศัตรูตามธรรมชาติ ในปัจจุบันมีแรดหลงเหลืออยู่เพียงห้าชนิดเท่านั้น พบในทวีปแอฟริกาใต้สองชนิด ในเอเชียสามชนิด และทุกชนิดเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วทั้งสิ้น ศัตรูของแรดเพียงอย่างเดียวคือมนุษย์ ที่ล่าแรดเพื่อเอานอ เนื่องจากเชื่อว่ามีสรรพคุณทางยา โดยเฉพาะยาจีน เชื่อว่าเป็นยาเย็น สามารถดับพิษไข้ได้
อืม
ก็อยากกระตุ้นเตือนทุกท่านนะฮะว่าก็ช่วยอนุรักษ์สัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ
ค่ะ ดิฉันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วแต่กี้ไป
ยังฮะ
search หาข้อมูลค่ะคุณก้องว่าทำไมเขาถึงอยากได้มากเลยนอแรด
ครับ อ่ะหนอแรดอืม
ก็เลยไปพบว่ามันอาจจะใช้ความเชื่อได้ไหมหรือว่าบางคนเขาบอกว่าในบางประเทศบอกประเทศเพื่อนบ้านละกันไม่บอกประเทศใดประเทศหนึ่ง
ครับ ครับ
ต้องการมากเลยค่ะนอแรดเขาบอกว่าเป็นยาครอบจักรวาลเลยรักษามะเร็งก็ได้เนาะ
อ่า
รักษาหลอดเลือดสมองก็ได้
ครับ
แล้วก็โรคเกาต์ก็มา
อืม
และที่สำคัญคุณก้องบอกว่าเป็นยาอะไรคะ
ยาโดปไงฮะ
เออนั่นน่ะสิแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่เห็นมีงานวิจัยอันไหนจริงจังออกมานะคะเออ
ครับ ครับ เป็นความเชื่อหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ
ถูกรับประทานอย่างอื่นเถอะค่ะคุณรู้ไหมว่าไข่ไก่เนี่ยกินเข้าไปเถอะเออ
ครับ อืม โดปกว่าใช่ไหม
เออโดกว่าเอาจริงเอาจริงอ่ะช่วยกันอนุรักษ์ด้วยนะคะ
ครับ